พัฒนานะคะ และขั้นตอนที่สามนะคะ
สวัสดีครับ
มีการนำ
ผมชื่อเก่ง
นวัตกรรมตัวนี้ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ
ผมจะเล่าเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมาของผม
ต่อไปจะเป็นไหนใครตอบอาจารย์ได้บ้างเอ่ย
ผมครับอาจารย์ผมอาจารย์
ผมเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สาม
ผมครับ
ของระบบงานนะคะเทคโนโลยีนะคะแล้วก็มีการพัฒนา
ที่พยายามตั้งใจเรียนเพื่อให้ได้ทุนการศึกษา
นักศึกษาทำความเคารพ สวัสดีครับ
ผมอาศัยอยู่กับพ่อสองคน พ่อของผมมีอาชีพขายข้าวแกง ทุกๆวันหลังเลิกเรียน ผมจะมาช่วยพ่อของผม ไม่ว่าผมจะเหนื่อยสักแค่ไหน ผมจะแบ่งเบาภาระของพ่อให้ได้มากที่สุด ผมจะทบทวนบทเรียนที่เรียนมาในแต่ละวัน เพื่อทำความฝันให้เป็นจริง ในทุกๆเช้า ผมจะมาปัดกวาดเช็ดถูโต๊ะอาจารย์
อุ๊ยไอ้ชิบหายสายนี่หว่า
และชีวิตผมก็ได้มาเจอกับเธอคนนี้ เชี่ย น่ารักว่ะ เซ็กซี่ชิบหายเลย
นักศึกษาเอางานมาส่ง นักศึกษาคนไหนยังไม่ส่งงาน
หนูค่ะ
แล้วทำไมไม่เอางานมาส่ง
ชนแก้ว
มา
ชนอืมยกอืม
อื ม เมื่อคืน
เมื่อคืนมึงไปไหนมาก่อน
ไปได้ เออน่ะ
อื
อืม
มอย่าบอกนะ
ได้เฟซผู้ชายคนหนึ่งมาอุ้ยอย่างหล่อเลยดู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  รู้จักไหม
อ๋อคนเนี้ยกูเคยได้มาแล้ว
แม่ง เป็นยังไงบ้าง
อยากได้ด้วยหรอ
อุ้ยดูกล้ามสิอู้ อุ้ยซิกแพค
มึงพวกมึงทำไมเป็นคนแบบนี้วะ
แหมไม่คนดีโถเอ้ย
แต่เมื่อคืนดีกว่าคนนี้อีก
แน่
มึงกูยังไม่ได้ส่งงานเมื่อเช้าเลยอะถ้ากูไม่ส่งนะกูเรียนไม่จบแน่นอนเลยพวกมึงช่วยกูทำหน่อยสิ
แหมมึงตัวกูยังเอาไม่รอดเลย
มึงจะไปคิดยากอะไรวะมึงก็ไปหลอกให้ไอ้เก่งมันช่วยมึงทำดิโง่ๆซื่อๆแบบมันนะมึงไปอ่อยมันแป๊บเดียวมันก็ทำให้มึงแล้ว
เออจริง
แล้วมันจะยอมช่วยกูไหมวะ
กูว่ามันต้องเชื่อมึงแหละ กูเห็นมันแอบมองมึงอยู่
กูว่ากูมีแผนละ เก่งช่วยเราเขียนงานหน่อยสินะ
ไม่อะ
นิดเดียวเองถ้าเราเขียนคนเดียวเขียนไม่ทันนะนะ
อืมเราทำงานอยู่
ก็ช่วยเราก่อนสิแป๊บเดียวเองนะ
อืม
ก็ได้ เก่งช่วยเรานะช่วยเราหน่อยสินะนะนิดเดียวเองนะนะ เก่ง ช่วยเราเขียนงานหน่อยนะเราเขียนไม่ทันแล้วนะ นะ นะนะนิดเดียวนะ นะ นะช่วยเราหน่อยนะนะ นะนิดเดียวเองนะ ขอบคุณนะดีใจจังเลยน่ารักที่สุดเลยอะ เก่งขอบคุณนะที่ช่วยงานเราอะเดี๋ยววันเนี้ยเราเลี้ยงเอง มาชนแก้ว
แต่เรากินไม่เป็นนะ
ไม่เป็นไรหรอกนิดเดียวเอง เชื่อเราสิ
อ่ะ
<laughs> ไหวไหมเนี่ย
อืมพอได้อยู่
มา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 เอาอีกรอบนึงเดี๋ยวก็ชินเองแหละ ไปเรื่อยๆ เก่งมาก
โอ้ย
เก่งสมชื่อเลยนะเนี่ยมาเดี๋ยวเราลินให้แก้ว
พอก่อนก็ได้มั้ง
ไม่เป็นไร อ่ะ
เออ เออโจร
แต่ความสำเร็จของพวกเราหมดแก
เออ้
วหมดแก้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 ว
หมดแก้วหมดลัง
<coughs> หมดแก้วเอาอีก
เอาหมดแล้ว
เอาอีกเอาอีกเอาอีกหมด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  อืม เก่ง ตื่น เฮ้ยเก่ง เฮ้ยเมาเมาจริงเว้ย
เริ่มทำข้อสอบได้
พี่คนนี้
ใครอ่ะ คุณ เก่งเป็นไรอ่ะ
เปล่าหรอก เราทำข้อสอบไม่ค่อยได้อะเมื่อคืนก็นอนดึกด้วย
อืมเมื่อกี้เราเข้าไปส่งงานมาอาจารย์ยังไม่อยู่ห้องนะแล้วแกก็ยังไม่ได้ตรวจข้อสอบด้วยนายก็ไปแก้ข้อสอบสิ เอาไปละ นายก็ไปแก้ก็ไปแก้ข้อสอบข้อสอบสิ นายก็ไปแก้ข้อสอบข้อสอบข้อสอบสิ
อันนี้นะคะมีทั้งหมด สาม ขั้นตอนที่กล่าวมาก็คือมี ซี เอ ไอ นะคะที่เป็นนวัตกรรมผ่านกระบวนการนะคะ ครบทั้ง สาม ขั้นตอน
ไม่ ไม่นะ ไม่จริง หมดกัน อนาคตกู ถ้าผมไม่ทำแบบนั้น ชีวิตผมคงดีกว่านี้
กลัวคนแปลกหน้าจำหน้าผมไม่ได้
เองก็ถ่ายตอนฟัน
เขากดแล้วเนี่ย
พร้อม action
ถ่ายได้ไหมเมื่อกี้นี่
ใช่
ตอนนอนลงใช่ไหม
ใช่
เปิดดิ